ท่านผู้ชมครับ ปลูกกะหล่ำปลีใส่กระถางนะครับ ให้งามให้สวยให้กรอบ ให้ปลอดสารพิษต้องปลูกแบบอินทรีย์ ครั้งนี้นะครับจะมาบรรยายให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้เข้าใจแบบง่ายเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ครั้งก่อนบรรยาย มีเสียงรบกวนมากท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ ไม่เข้าใจนะครับ วันนี้เลยมาปรับปรุงให้ท่านผู้ชมได้ชมแบบ เข้าใจง่ายทำได้ด้วยความสะดวกนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องเกษตรอินทรีย์แบบพอเพียงนะครับ พาท่านมาชม และมาปลูก กะหล่ำปลีกระถางนะครับกะหล่ำปลีกระถางปลูกง่าย ปลอดสารพิษแบบอินทรีย์ท่านผู้ชมทำตามได้เลยนะครับ นี่คือวิธีทำ แบบง่ายนะครับท่านผู้ชมครับ การเตรียมดินปรุงดินก็มีส่วนนะครับ จะพาท่านผู้ชมทำให้ครบเลยนะครับ ท่านผู้ชม บอกมาว่า เสียงรบกวนมากนะครับ ฟังไม่ถนัดนะครับ จึงจัดให้นะครับ ครั้งนี้ จะอธิบายนะครับ ท่านผู้ชมไม่ให้มีเสียงรบกวนมากนะครับ จะให้มีเสียงนิดหน่อยพอ เป็นบรรยากาศนะครับ ท่านผู้ชมครับ การเตรียมเมล็ดนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ เตรียมเลยนะครับ เมล็ดนะครับ ถ้าเราจะไปนำเมล็ด ยี่ห้อไหนพันธุ์ไหนได้นะครับ เพราะเราต้องการพันธุ์ไหนก็จัดมาเลยนะครับ แล้วก็เตรียมหลุมถาดหลุมแบบนี้เลยนะครับ ใครไม่มีถาดหลุมก็ใช้ภาชนะอื่นนะครับ ได้นะครับ เราก็ปลูกเลยนะครับ แล้วก็เอาเมล็ดวะ โรยลงไปแล้วก็ไม้นะครับไม้จิ้มนิดหน่อยแล้วก็ ผ่านไปนะครับท่านผู้ชม 25 วันนะครับ เขาก็จะงอกขึ้นมางามแบบนี้นะครับ การเตรียมกระถางก็ต้องกระถาง 17 นิ้วขึ้นไปนะครับ แนะนำนะครับ ดินปลูกนะครับดีนะครับ หน้าดินนะครับ1ส่วนขุยมะพร้าวก็ได้นะครับ ปุ๋ยหมักนะครับ อย่าลืม1ส่วนนะครับ ให้ร่วนซุยนะครับ แกลบดำนะครับ1ส่วน หรือขุยมะพร้าวก็ได้นะครับ1ส่วน เราจะนำใส่ นะครับ เรานำใส่กระถางแบบนี้แล้วก็ฉีดพ่นน้ำให้ชุ่มเลยท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ มันงอกงามแบบนี้แล้วเราก็เตรียมนะครับ 20 วันนะครับ ก็นำลงกระถางเลยนะครับ การนำลงกระถางง่ายๆก็แหวกกระถางแล้วก็วางลงเลยนะครับ ก็ปิดเบาๆนะครับ แค่นี้เอง แล้วก็ฟางนะครับ เตรียมฟางท่านผู้ชม เตรียมฟางนะครับ คุมเพื่อเรารดน้ำนะครับ ไม่ให้กระเฉาะขึ้นนะครับ ดินหน้าดินนะครับ รอบๆแบบนี้เบาๆนะครับง่ายไหมครับท่านผู้ชมครับทำแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับแล้วก็ฉีดพ่นเลยนะครับฉีดพ่นน้ำไว้ในที่ร่มก่อนนะครับอย่าไว้ในที่แดดเกินไปนะครับเพราะว่าต้นเขายังเล็กนะครับ เห็นไหมครับเวลาเขาผ่านไปนะครับ1เดือนกว่าๆเกือบ2เดือนนะครับ เอา2เดือนเลยนะครับเนี่ย2เดือนการใส่ปุ๋ยนะครับเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1ส่วนนะครับ1ลิตร น้ำ20ลิตรนะครับจุลินทรีย์เจ้าปวกนะครับ ก็1ลิตรอีกครับ1ลิตรนะครับแล้วก็ น้ำหมักมูลไก่นะครับเราก็ใช้นะครับ น้ำหมักมูลวัวนะครับแล้วก็ใช้นะครับ เราใช้น้ำหมักมูลวัวก็ได้นะครับน้ำหมักมูลไก่ก็ได้นะครับที่เราเห็นเป็นน้ำหมักมูลไก่บางทีก็น้ำหมักมูลวัวนะครับ เราใช้ควบคู่กันได้นะครับ ไม่เสียหายนะครับท่านผู้ชมครับเราทำมาแล้วนะครับเห็นผลท่านผู้ชมครับ นี่ครับเห็นไหมครับเวลาผ่านไป3เดือนนะครับเขาก็เริ่มเห็น ผลงานขึ้นมาแล้วนะครับการรดราดปุ๋ยนะครับท่านผู้ชม เราต้องรดราดทุก4วันนะครับเพราะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เราผสมเจือจางครับบางครั้งก็7วันนะครับ แต่แมลงนะครับอย่าลืมนะครับขับไล่แมลงสำคัญมากนะครับขับไล่แมลงสำคัญมากนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเวลาผ่านไปนะครับ เห็นไหมครับเวลาผ่านไป120วันนะครับ เห็นไหมครับเป็นหัวแล้วนะครับถ้าใหญ่โตขนาดนี้นะครับก็ประมาณ130วันแล้วนะครับ130วันขึ้นไปแล้วนะครับเริ่มรับประทานเริ่มตัดไป ทำประกอบอาหารนะครับเป็นของที่ปลอดสารพิษนะครับเราก็ทยอยตัดนะครับเราประกอบอาหารที่เห็นอยู่นี้คือเขาจะแตกเขาแก่เกินไปเขาก็หัวก็แตกนะครับ แตกไม่เป็นไรนะครับเราจะทำการผ่าให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราปลูกแบบปลอดสารพิษนะครับ เวลาผ่านไปนะครับนี่ครับปาดเลยนะครับนี่เห็นไหม สวยงามมากนะครับน่ารับประทานหวานกรอบนะครับ วิธีไล่แมลงนะครับเราใช้เหล้าขาวนะครับแล้วก็ใบสะเดา ลูกสะเดานะครับเมล็ดสะเดานะครับหมักใส่กับน้ำส้มควันไม้นะครับเห็นไหมครับ นี่แหละคือใบยูคาลิปตัสนะครับใบสาบเสือนะครับสูตรมีสูตรนะครับมีสูตรไล่แมลงอย่างดีพ่นนะครับทุก 2-3 วันนะครับใต้ใบโคนใบนะครับคือสูตรไล่แมลงนะครับผลนี่คือผลงานนะครับท่านผู้ชม ฉีดพ่นไล่แมลงตอนเย็นๆนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนี่คือผลงานปลูก กะหล่ำปลีใส่กระถางนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ